ท่านพี่ไทจือ ท่านเป็นยังไงบ้าง เฮ้อ ท่านฟังข้าอธิบายก่อน ท่านพี่ไทจึงใครก็อยากจะแกล้งให้ยายบ้านนอกนั่นน่ะตกใจเท่านั้นเอง เมื่อวานน่ะเราไปซื้องูที่เมืองสารพิษมา 2-3 ตัวแล้วถอนฟันพวกมันออกจนหมดแล้ว งูพิษพวกนี้ไม่ใช่งูที่ข้าเป็นคนซื้อมาข้าไม่รู้ว่าเหตุใดจึงกลายเป็นราชาอสรพิษ59ได้ ฝ่าบาทถึงแม้จิงซูจะซุกซนแต่ไม่มีทางเอาราชาอสรพิษ59มาล้อเล่นแน่พะยะค่ะ ฝ่าบาททรงตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยพะยะค่ะ ใครกันที่แอบเปลี่ยนสลับงูพวกนี้ ต่อให้เป็นจินซื้อก็ไม่มีทางเตรียมงูที่หายากเช่นนี้ได้ทันงานเลี้ยง คิดไม่ถึงว่าจะมีคนกล้าเล่นลูกไม้ต่อหน้าข้า พวกเจ้าสองคนไปหาโจเฟิงช่วยเข้าตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างเช่นนั้นข้าจะไม่ผิดพวกเจ้า ถ้าสืบหาความจริงไม่ได้หรอก็ จุนหานเข้าใจแล้วพะยะค่ะจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ปานเชียร์เป็นห่วงท่านหญิงจือฉิงขอตัวก่อนนะเพคะ คนของข้าได้พาท่านหญิงจือฉิงกลับไปแล้ว ฉะนั้นปานเชียก็ไม่มีเหตุผลอันใดที่ต้องอยู่ที่นี่อีกขอตัวพะยะค่ะ ข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้า เชียเชียข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีฝีมือด้านการแพทย์เช่นนั้นช่วยข้าสักครั้งได้หรือไม่ ได้โปรดช่วยให้ผู้อาวุโสท่านหนึ่งมีอายุอยู่ต่อได้อีกสัก 2-3 ปีนะ ในวังมีหมอหลวงมากมายเหตุใดถึงต้องเป็นข้า ตำราแพทย์และอักษร คิดไม่ถึงว่าของพิเศษนี้จะแอบซ่อนอยู่ในมือเจ้า เจ้าสะกดรอยข้างั้นหรือ เดิมทั้งเมืองหลวงต่างก็มีหูมีตาของข้าจะสืบเรื่องของเจ้าไม่จำเป็นต้องสะกดรอยตาม ไร้ยางอาย เจ้าเป็นคนแรกที่กล้าด่าข้าว่าไร้ยางอาย ท่านเลยจะฆ่าข้างั้นสิ ถ้าข้าจะฆ่าเจ้าก็คงลงมือไปตั้งนานแล้วหรือเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีพ้นงั้นหรือ เสียเจ้ารู้หรือไม่ว่าทุกครั้งที่ข้าได้เห็นสายตาเครียดแค้นของเจ้าข้าเหมือนถูกทิ่มแทงจนเจ็บปวด องค์รัชทายาทตรัสรู้ได้ถูกแล้วชีวิตหม่อมฉันสำหรับท่านแล้วก็แค่มดตัวหนึ่ง หากช่วยท่านครั้งนี้เราก็ถือว่าเราสองคนไม่มีอะไรติดค้างกัน จะต้องรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดจะได้ไม่มีปัญหาเพิ่มมากขึ้น ขอตัวลา ตอนที่ข้าตกลงในหลุมนางมีท่าทีเป็นห่วงข้าอย่างมาก วันนี้ข้าเลือดไหลตั้งมากมายนางกลับไม่มองสักนิดเดียว เชียร์ของข้าใจแข็งเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันไม่น่ารักดังเมื่อก่อนแล้ว แต่ข้าไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆหรอก ส่วนท้ายสาวราวเหลือง นี่ก็ใกล้ถึงเวลาที่พวกเราไปแสดงความสามารถเพื่ออวยพรวันเกิดของท่านเฉียงเรากงเยที่ห้องโถงด้านหน้าแล้ว ชิงตายทำไมไม่เห็นน้องสาวบ้านนอกของเจ้าเลยล่ะ คงไม่ใช่เพราะกลัวขายขี้หน้าไม่มีความสามารถอะไรเลยหนีไปซ่อนแล้วหรอกนะ น้องสาวของข้าโตมาจากบ้านนอกขาดการศึกษาพวกเจ้าไม่จำเป็นต้องเหน็บแนมนางหรอก อย่างมากข้าก็แค่แสดงฝีมือแทนนาง ไม่ต้องลำบากท่านพี่ปานเชียร์ทำเองได้ ดูเผินๆนางเหมือนเป็นพี่สาวที่แสนดีออกหน้าแทนข้าแต่ในทางกลับกันแล้วคิดจะปล่อยข่าวออกไปข้านั้นน่ะไร้ความสามารถ ข้าจะให้เจ้าสมหวังได้ยังไง ถ้าไม่ทำให้เจ้ารู้จักว่าเอาอะไรที่เลือกเขาสูงรำน้ำไกลจะคิดว่าตัวเองจะทำอะไรได้งั้นหรือ อีกคู่พอถึงเวลาแสดงเจ้ากล้าประลองกับข้าไหมล่ะ บุตรสาวผู้ตรวจการติงฉวน และเมื่อคุณหนูติงเปิดฉากท้ารบตระกูลเหยายอมน้อมรับ น้องเล็กจะแสดงความสามารถก็แสดงไปสิไม่เห็นจะต้องแข่งกับพวกนางเลย คุณชายใหญ่ตระกูลเหยาโหจิงโม่ พี่ใหญ่ไม่ได้หนีกลับไปแล้วหรอกหรือเหตุใดถึงได้เปลี่ยนชุดมาร่วมงานเลี้ยงต่ออีก พี่ใหญ่ท่านกลับมาแล้วช่วงนี้ท่านไปไหนมา น้องสาวข้าสวยขึ้นอีกแล้ว นี่เป็นของขวัญที่พี่ใหญ่เอามาฝาก จี้ยกพี่ใหญ่ใจดีที่สุด ซูซูเจ้าคิดถึงพี่ใหญ่ไหม ชาติเดียวแล้วข้ามักจะรู้สึกว่าพี่ใหญ่เอ็นเอียงไปทางชิงตาย แต่วันนี้ก็ได้เข้าใจนอกจากคำพูดที่ฟังสองสามประโยคกับของขวัญพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ทำดีอะไรกับชิงตายอีกเลย เสี่ยวซูซูเจ้าสูงขึ้นไม่น้อยเลยนะ นี่ ข้าขนลุกไปหมดแล้ว ท่าทางสนิทสนมเช่นนี้มีเพียงพวกเราสี่พี่น้องเท่านั้น องค์รัชทายาทเสด็จ คุณชายและคุณหนูทุกท่านเชิญมารวมตัวที่ห้องโถงด้านหน้าองค์รัชทายาทเสด็จมาถึงแล้ว อะไรนะองค์รัชทายาทก็เสด็จมางั้นหรือ ดูเหมือนว่าจะมามอบของขวัญให้เฉียงกงเยแทนฮ่องเต้องค์รัชทายาทผู้ลึกลับคิดไม่ถึงว่าจะปรากฏตัวที่นี่ พวกเรารีบไปกันเถอะ กลับไปถึงจวนข้าขออธิบายให้เจ้าฟัง พี่ใหญ่ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยณห้องโถงองค์รัชทายาทเสด็จมากระหม่อมไม่ได้ทำการต้อนรับโปรดให้อภัยด้วยพะยะค่ะ เฉียนเหล่ากงเย่ไม่ต้องมากพิธีท่านเป็นขุนนางอาวุโสมาสามราชวงศ์มีคุณพระบารมีสูงส่ง วันนี้ท่านอายุครบ70 ปีพ่อเลยให้ข้ามาอวยพรท่าน ขอพระทัยฝ่าบาทที่เมตตาเชิญองค์รัชทายาทนั่งตรงนี้ก่อนพะยะค่ะ เฉียดเรากงเย ปกติองค์รัชทายาทไม่ร่วมงานเลี้ยงนอกวังหลวงวันนี้ช่างเป็นเกียรติแก่กระหม่อมมากจริงด้วยนี่ช่างเกียรติและเป็นหน้าเป็นตาแก่เฉียดเรากงเยยิ่งนัก พวกเราต้องปฏิบัติรับใช้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะทำหรือพูดอะไรก็ต้องระวังให้มากๆว้าวองค์รัชทายาททรงสง่างามยิ่งนัก จริงด้วยสมแล้วที่เป็นชายรูปงามอันดับหนึ่งของอาณาจักรต้าเย เป็นเทพสงครามที่ผู้คนต่างเลื่อมใสองค์ชายแห่งอาณาจักรต้าเยโอรสที่ฝ่าบาททรงรักมากที่สุด เทพสงครามแห่งอาณาจักรต้าเยที่ไหนกันบุกเข้าห้องสตรียามวิกาล ชิงไตอีกเดี๋ยวเจ้าต้องตั้งใจทำการแสดงให้ดี ด้วยหน้าตาของเจ้าจะต้องดึงดูดความสนใจขององค์รัชทายาทได้แน่ แต่ท่านแม่องค์รัชทายาทฐานะสูงส่งถึงเพียงนั้น ผู้เข้ารับคัดเลือกเป็นพระชายาเกรงว่าจะไกลเกินเอื้อม ความสำเร็จขึ้นอยู่ที่คนต่อให้ไม่ได้เป็นพระชายาเป็นพระสนมก็ยังดี ขอให้มีแผนการที่ดียังจะกลัวสู้พระยาชาไม่ได้งั้นเหรอแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นภรรยาหลวง รู้เข้าใจแล้ว จริงด้วยด้วยความงามของข้ากับองค์ราชทายาทช่างเป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้าง คนอื่นคู่ควรเป็นแค่ฐานที่เอาไว้ให้ข้าเหยียบก้าวเข้าไปข้างหน้าเท่านั้น จะว่าไปความสัมพันธ์ของเปยอี้กับชิงไตเมื่อชาติที่แล้วอาจจะเกิดขึ้นที่งานเลี้ยงของเฉียดเหล่ากงเย ทำไมเขาถึงเอาแต่จ้องหน้าข้ารู้ว่าเมื่อคู่ที่ทะเลาะกันเขาเลยคิดจะมาหาเรื่องข้า คุณหนูปานเชียมานั่งข้างข้าสิ ได้ จริงสิท่านหญิงท่านเป็นยังไงบ้าง ข้าไม่เป็นไรโชคดีที่เจ้าให้ข้ากินยาสงบจิต ถ้าข้าส่งเสียงร้องออกไปต้องแย่แน่ต้องขอบใจเจ้ามาก ที่ไหนกันเป็นสิ่งที่ข้าควรทำน่ะ ถึงยังไงตัวการที่ก่อเรื่องก็คือพี่ใหญ่ของข้า ท่านมีสั่งให้ข้าเก็บเรื่องคนชุดดำไว้เป็นความลับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอให้ท่านหญิงไม่พูดออกไปก็พอ งอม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  พี่ใหญ่ทำเพื่ออำพรางงั้นหรือได้จงใจทำให้รู้ไปทั่ว ท่านหญิงจือชิงจิงโม่เสียมารยาทแล้ว หนุ่มเสเพผู้มีชื่อเสียงแห่งเมืองหลวง อ๋อ ไม่พี่ใหญ่แค่อยากมีความสัมพันธ์แบบบริสุทธิ์ใจด้วยเท่านั้น ท่านคงได้แต่งงานกับติ๋งชวนเท่านั้น